8 ความลับของกาแฟดำนะ ข้อ 1 ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราทานกาแฟ เพื่อเพิ่มเขาเรียกว่า energy level ก็คือเพิ่ม ความสามารถของร่างกายตั้งแต่สมองจนถึงกล้ามเนื้อเนี่ย มันมีงานวิจัยค่อนข้างเยอะพอควรและผมอ่านแล้วก็คือมั่นใจว่าไม่ได้คิดไปเองนะเขามีงานวิจัยว่าถ้าเกิดว่าเราดื่มกาแฟตอนเช้าหรือตอนกลางวันก็ตามเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มอัตรา เขาเรียกว่าเพิ่ม energy level เพิ่มพลังของเราอะทำให้เราสามารถแบบมีสมาธิมากขึ้น ส่วนใหญ่ในงานวิจัยของสมองก็จะเน้นเรื่องการเพิ่มสมาธิ การเพิ่มสมรรถภาพในการคิดอันเนี้ยมีงานวิจัยจริงนะ แล้วก็ถ้าใครก็ตามอยากจะให้ออกกำลังกายแล้วไม่เหนื่อยมาก บางคนจะมีปัญหาเรื่องหนึ่งคือ ออกกำลังกายเสร็จแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหนื่อยมากแล้วก็ง่วงนอนระหว่างวันเนี่ย การดื่มกาแฟช่วยได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้อง balance นิดนึงว่าเวลาเราออกกำลังกาย เราก็ต้องเลือกก่อนว่าการออกกำลังกายแบบไหนของเราเนี่ยที่มันพอดีกับกิจวัตรเรา เพราะบางคนเนี่ยทำงานทั้งวันเลย แล้วปรากฏว่าพอ หยุดออกกำลังกายเสร็จปุ๊บหมดแรงแล้วทำงานต่อไม่ได้นะครับ แล้วดื่มกาแฟก่อนสัก 1 ชั่วโมงเนี่ยจะทำให้เวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ย burn ไขมันมากขึ้นนะครับบางคนอยากรู้ว่าทำไมอยู่มุมมืดครับ มันยังมืดอยู่เลยไงทุกคนเนี่ย <laughs> มันยังมืดอยู่เลยเนี่ยมืดอยู่เลย ที่นี่สว่างช้านะครับ สว่างช้าแล้วมืดเร็ว ที่นี่หนาวแล้วนะครับ ก็ตอนนี้น่าจะประมาณ 18-20 องศาประมาณนี้นะครับ 8-20 องศา หาบังไฟไว้ก่อนเดี๋ยวมันทำหน้าผมมืด นะบังไฟไว้บังไฟไว้ นะ ข้อ 2 นะเขาบอกว่ามันช่วยป้องกันอาการอ่อนล้าหลังจากทำงานหรือออกกำลังกายได้ ดังนั้นใครก็ตามที่รู้สึกว่าอย่างเช่นผมมาเที่ยวเนี่ยครับมาเที่ยว 10 วันนะมาเที่ยว 10 วันเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าพลังเราต้องเดินเยอะต้องเดินเยอะพอสมควร เพราะว่าอย่างเมื่อวานจอดรถเดินไปดูบันไดสเปนน้ำพุเทรวีแบบเนี้ยคือเดินไปแบบหลายกิโลมากๆเลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าเกิดว่าเราคิดเอาว่าวันนี้เราต้องออกแรงเยอะกว่าปกติ เราสามารถดื่มกาแฟหรือเพิ่มช็อตกาแฟเข้าไปได้ในบางวันดังนั้นสังเกตเห็นไหมว่าหลักการของผมก็คือไม่ได้หมายความว่าทุกวันดื่มเหมือนกัน บางวันอาจจะไม่ดื่มก็ได้ บางวันอาจจะไม่ดื่มก็ได้ครับ บางวันอาจจะดื่มก็ได้แล้วแต่กิจวัตรถ้าผมอยู่บ้านปกติเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ดื่มอยู่แล้ว แต่ถ้าจันทร์ถึงศุกร์ผมออกกำลังกายผมจะดื่มแบบนี้เป็นต้นนะดังนั้นการดื่มกาแฟก่อนออกกำลังกายหรือก่อนทำงานเนี่ยช่วยป้องกันอาการอ่อนล้าได้ ดังนั้นถ้าเราอย่างเช่นผมมาเที่ยวเนี่ยอยากเที่ยวให้สนุกนิดนึงเราก็ดื่มกาแฟก่อนเราก็ดื่มกาแฟช็อตหนึ่ง2ช็อตก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ยิงยาวถึงเที่ยงเที่ยงอาจจะ boost อีกช็อตหนึ่งได้ แค่นี้ก็พอนะครับ ผมแนะนำว่าจากงานวิจัยพบว่า boost แค่ 2ช็อตก็เพียงพอต่อการ cover จนถึง 2 ทุ่มโดยประมาณแล้วนะ ดื่มเช้ากับดื่มเที่ยงก็น่าจะเพียงพออ่ะความลับข้อที่ 3 ของกาแฟคือคนที่เป็นนักกีฬาหรือคนที่อยากต้องการไปแข่งเนี่ยเขาบอกว่ากาแฟเนี่ยสามารถเพิ่ม performance หรือเพิ่ม เพิ่มสมรรถภาพให้กับนักกีฬาได้ แต่ต้องมีเทคนิคนะครับ ถ้าเราไปดูในงานวิจัยเนี่ย เทคนิคที่เราใช้กันก็คือไม่ใช่ว่าดื่มกาแฟตลอดนะครับ เราดื่มกาแฟมาได้ช่วงฝึกซ้อม ก่อนเริ่มแข่งประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ ให้หยุดกาแฟทำไมต้องหยุดกาแฟด้วย เพราะว่าเขามีงานวิจัยว่าบอกว่าถ้าเราดื่มกาแฟมาตลอดเลยจนร่างกายชินกับปริมาณกาแฟแล้ว พอเราดื่มกาแฟไปจนถึงวันที่แข่งขันเนี่ยความรู้สึกหรือการตอบสนองต่อกาแฟจะต่ำลง ดังนั้นใครก็ตามที่จะใช้กาแฟเป็นเครื่องกระตุ้นร่างกายในการ แข่งขันกีฬาใดๆก็ตามสำหรับในนี้ผมว่ามีแฟนๆบางคนที่เป็นนักกีฬานะครับ วิธีการก็คือให้หยุดดื่มกาแฟประมาณ 7 วัน แล้วให้ร่างกายเขาเรียกว่า clear receptor ในร่างกายก่อนทำให้การตอบสนองต่อกาแฟเนี่ยมันง่ายขึ้น เพราะการตอบสนองกับกาแฟง่ายขึ้นเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ย นะครับตอนเราดื่มกาแฟก่อนแข่งขันกีฬาเนี่ยมันตอบสนองได้ไวขึ้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนที่เป็นนักกีฬาถ้าจะใช้กาแฟนะครับเป็นเหมือนยาชูกำลังหรือเพิ่ม performance เนี่ยต้องงดดื่มกาแฟก่อน 7 วัน ถ้าใครดื่มแล้วใจสั่นลองลดปริมาณลง ถ้าลดปริมาณลงแล้วยังมีอาการใจสั่นอยู่ผมแนะนำว่าให้เลิกดื่มกาแฟอาจจะไปดื่มเป็นชาเขียวแทนก็ได้ ต้องไปดูก่อนว่าบางคนเนี่ยใจสั่นจากสารบางตัว ในกาแฟที่ต่างกับชาเขียวก็ได้นะ ถ้าเราเคยดื่มกาแฟมาตลอด และไม่ได้มีผลข้างเคียงเรื่องใจสั่น สามารถดื่มกาแฟต่อไปได้สำหรับใครก็ตามที่เป็นความดันโลหิตสูง เขาพบว่าคนที่ดื่มกาแฟมาเป็นประจำจะไม่กระตุ้นความดันโลหิตสูงแล้ว ดังนั้นคนที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยถ้าดื่มกาแฟอยู่แล้วสามารถดื่มต่อได้ไม่ต้องเลิกก็ได้ ดังนั้นถ้าเราดื่มให้จำกัดปริมาณไม่ได้ห้ามนะ ให้จำกัดปริมาณ แต่ถ้าต้องการดื่มเอาแบบสบายใจนะครับ สามารถอย่างเช่นผมเอาเวย์โปรตีนผมเนี่ยผสมกาแฟเลยก็ได้ เพราะในเวย์โปรตีนไม่มีไขมัน ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลนะครับ แบบนี้เป็นต้นดังนั้น ใครที่อยากดื่มนม แต่ไม่อยากได้ ไขมันเลวในครีมเทียม ไม่อยากได้น้ำตาลในนมสดเนี่ยสามารถใช้เวย์โปรตีนผสมไปได้ ผมแนะนำลูกศิษย์หลายคนทำแบบนี้ ส่วนใครก็ตามไม่เห็นไม่ อยากทานเป็นเวย์โปรตีนผมก็ได้แต่ข้อเสียคือเวย์โปรตีนผมจะเป็นรสสตรอเบอรี่แท้จากธรรมชาตินะ ดังนั้นมันจะทำให้กาแฟเปลี่ยนรสนะสำหรับใครก็ตามที่ซีเรียสเรื่องรสชาติกาแฟก็แนะนำ ใช้เป็น ดื่มเป็นกาแฟดำดีกว่าเนาะนะครับ หรือว่าถ้าจะ ทำให้น้ำตาลน้อยลงก็อาจจะใช้เป็นนมแอลมอนด์ก็ได้ ทองอินเปลี่ยนเป็นนมแอลมอนด์แบบนี้ก็ได้ ก็จะ ปราศจากน้ำตาลนะ แต่ว่าโปรตีนจะต่ำนิดนึงแต่ทานได้ ข้อ 4 นะครับ ทุกคนพิมพ์ข้อ 4 มาแล้วต่อไปพิมพ์ผมขึ้นข้อ 5 เลยดีกว่านะครับ ข้อ 5 พอดีเลยมีสุภาวดีถามมาพอดีสุภาวดีถามว่าไขมันในเลือดสูงกินไข่ต้มได้ไหม ไขมันในเลือดสูงเรากินไข่ต้มได้ แต่ว่า เนื่องจากเราไขมันในเลือดสูงอยู่แล้วแนะนำว่าให้กินแต่ไข่ขาวดีกว่านะครับเพราะกินไข่แดงเนี่ยเนื่องจากเราไขมันในเลือดสูงอยู่แล้วกินไข่แดงเข้าไปบางคนจะกระตุ้นให้ไขมันในเลือดสูงกว่าเดิมดังนั้นข้อ5เรื่องใกล้เคียงกันก็คือการดื่มกาแฟเนี่ยเขาพบว่าลดอัตราการเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ 21% ดังนั้น ความเชื่อโบราณที่บอกว่าคนที่ เนี่ยดื่มกาแฟแล้วจะไม่ดีต่อสมองกลับกลายเป็นต่างกันนะครับมีงานวิจัยสรุปแล้วว่ามันลดอัตราการเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ 21% นะ บางคนอาจจะเห็นเป็นอย่างนี้ มันมืดไงเนี่ยนี่มุมดีสุดแล้วนะทุกคน อันนี้โรงแรม มุมดีสุดแล้ว <laughs> บางคนว่าทำไมมุมนี้คือผมเลือกมุมที่ดีสุดให้แฟนๆแล้วคือมุมนี้เลย ดีสุดได้แค่นี้นะครับ มันมืดไงมันมืดไงมันเลยไม่ค่อยสวยมันเลยไม่ค่อยสวยอ่ะข้อ6ดีกว่านะครับเขาพบว่าการดื่มกาแฟเป็นประจำเนี่ยลดอัตราการเกิดไขมันพอกตับด้วยดังนั้นก่อนหน้านี้ที่มีคนถามว่าเอ๊ะดื่มกาแฟ ผสมกับ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะทำให้เกิดไขมันพอกตับไหมตัวกาแฟเนี่ยลดโอกาสการเกิดไขมันพอกตับนะแต่เวลาเราดื่มนมเข้าไปเนี่ยถ้าน้ำตาลเกินความจำเป็นก็กระตุ้นไขมันพอกตับได้ พอดีเลยใจดีถามว่ากาแฟดำทานได้วันละกี่แก้วจริงๆแล้ว มีงานวิจัยว่าสามารถทานได้สูงสุด 3-5 แก้วเลยถ้าไม่มีผลข้างเคียงเฉียบพลันเช่นไม่มีใจสั่นไม่มีนอนไม่หลับเนี่ยสามารถทาน 3-5 แก้วได้โดยคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะดื่มกาแฟให้น้อยที่สุด นะผมแนะนำแบบนี้นะเราควรดื่มกาแฟให้น้อยที่สุดเท่าที่ได้สรรพคุณที่เราต้องการไม่ใช่ดื่มกาแฟให้มากที่สุดนะดื่มกาแฟให้น้อยที่สุดเพราะว่ายิ่งเราดื่มมากเราจะ ดื้อกาแฟเร็วอ่ะข้อ7มาแล้วนะข้อ7คือลดอัตราการเกิดโรคซึมเศร้าได้ด้วยนะเขาบอกว่ากาแฟ1แก้วเนี่ยจะลดอัตราการเกิดโรคซึมเศร้าได้ประมาณ 8% แต่มีคนก็เจาะลึกไปในงานวิจัยว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับกาแฟโดยตรงแต่อาจจะเกี่ยวเพราะว่าคนที่ ทำงานเยอะๆเล่นกีฬาเป็นประจำเอาเฉพาะทำงานแล้วกันคนที่ทำงานเยอะๆทุกคนลองนึกตามถ้าเขาดื่มกาแฟ1แก้วแสดงว่าเขาทำงาน6ชั่วโมงแล้ว ถ้าเขาดื่มกาแฟ2แก้วน่าจะทำงาน12ชั่วโมงถ้าดื่มกาแฟ3แก้วนี่น่าจะทำงานเยอะเลยอะถึง4ทุ่มประมาณนี้ดังนั้นเวลาที่เราดื่มกาแฟเพิ่มขึ้นเขาเลยจึงบอกว่ามันลดอัตราการเกิดโรคซึมเศร้าได้ 8% พูดง่ายคือยุ่งจนไม่ได้เศร้า <laughs> ยุ่งจนไม่ได้เศร้านะครับถ้าผมแปลจากงานวิจัยแบบนี้ยุ่งจนไม่ได้เศร้าวนิดาเลยถามต่อว่าถ้าเราดื่มกาแฟไปนานๆจะมีผลอะไรไหมก็ส่วนใหญ่นะถ้าเราดื่มกาแฟ เป็นกาแฟออร์แกนิกเนี่ยอย่างที่ผมทานก็ไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรหรอกก็เป็นกาแฟกาแฟก็คือผลไม้ชนิดหนึ่งที่เอามาคั่วโดนความร้อนก็ไม่ได้มีผลอะไรแต่เวลาที่ทานแนะนำให้ดื่มเป็นกาแฟคั่วอ่อนถึงคั่วกลางนะ มีคนถามนะครับกาแฟผมมาเริ่มส่งสินค้าวันที่30ตุลาคมแต่เราใครก็ตามบอกว่ารอไม่ไหวนานจังเลยทำไมโรงงานเลื่อนไปไกลจังสามารถขอเงินคืนกับทีมงานผมก่อนได้แล้วก็ถึงวันใกล้ๆแล้วค่อย สั่งใหม่ก็ได้นะทีมงานผมน่าจะฟังอยู่นะโอเคข้อ8คือเขาบอกว่าลดความอ้วนได้ 17% ไม่ได้หมายความว่าดื่มกาแฟแล้วผอมลงนะผมทำ Firma Coffee ใส่สารกระตุ้น burn เข้าไปไม่ได้หมายความว่าดื่มแต่กาแฟแล้วผอมลงแต่ถ้าเราดื่มกาแฟ บวกคุมอาหารบวกออกกำลังกายเนี่ยเขาพบว่ามันจะเพิ่มความเร็วในการ ลดความอ้วนได้ 17% หรือเพิ่มโอกาสที่เราจะลดความอ้วนได้เร็วขึ้น 17% นะครับดังนั้นกาแฟต้องบวกออกกำลังกายต้องบวกคุมอาหารนะหรือบางคนจะทำ fasting ไปด้วยก็ได้เวลาสั่งกาแฟผมแนะนำให้สั่งกาแฟคั่วอ่อนหรือคั่วกลางจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคั่วอ่อนหรือคั่วกลางเนี่ยจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะ พี่ธีรศักดิ์ถามว่าถ้าผมกินกาแฟคั่วเข้มได้ไหมได้เพียงแต่ว่ากาแฟคั่วเข้มจะมีสารอะครีลาไมด์ซึ่งเป็นสาร ที่ทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายสูงกว่ากาแฟคั่วอ่อน ระดับหนึ่งเลเวลหนึ่งแล้วกันดังนั้นถ้าพี่ ธีรศักดิ์จะดื่มเป็นกาแฟคั่วเข้มก็ได้แต่ผมเน้นคั่วอ่อนกับคั่วกลางด้วยเหตุผลเพราะว่าผมอยากได้โพลีฟีนอลซึ่งเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระด้วย ธัญพรถามว่าเวลาที่เราจะดูซื้อยี่ห้อต่างๆกาแฟคั่วอ่อนกับคั่วกลางต้องชิมอย่างเดียวถ้าเขาไม่ได้เขียนไว้นะยกเว้นยี่ห้อ Firma Coffee ที่ผมทำเองเนี่ยผมจะเขียนไว้เพราะว่าคนที่เป็นคอกาแฟก็จะพอรู้ว่าคั่วอ่อนกับคั่วกลางยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระอยู่แล้วเวลาเราไปร้านกาแฟผมมีร้านกาแฟประจำชื่อ Black Shark มี Starbucks อย่างเงี้ยเราก็จะถามเขาเลยว่าเมล็ดกาแฟที่ใช้เนี่ยเป็นคั่วอ่อนคั่วกลางหรือคั่วเข้มอันนี้ step ผมจะถามแบบนี้ก่อนเลยเวลาสั่งกาแฟนะครับเนาะลินดาพิมพ์ก็กาแฟนะครับแต่ว่าใครก็ตาม พิมพ์490ก็ได้นะครับหรือพิมพ์คำว่ากาแฟก็ได้สรุปนะมีอยู่8ข้อที่เป็นความลับของกาแฟนะครับกาแฟดื่มได้ถ้าไม่มีผลข้างเคียงกาแฟถ้าจะให้ดีก็คั่วอ่อนถึงคั่วกลางจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระอยู่ดังนั้นรักทุกคนนะแล้วเดี๋ยวยังไงถ้าถึงปีซ่าหรือว่าเดี๋ยวจะมีไปเวนิสด้วยตอนบ่ายก็เดี๋ยวจะไลฟ์สนุกๆมา ให้ชมนะโอเคและเจอกันนะที่นี่ตอนนี้ 6-7 โมงเช้ายังไม่สว่างเลย 7 โมงเช้ายังไม่สว่างเลยนะครับนะบุษบาลีบอกเที่ยวให้สนุกนะคะขอบคุณมากเลยนะงั้นก็ขออวยพรทุกคนนะให้ ดื่มกาแฟอย่างมีความสุขนะและจะได้ดื่มกาแฟแบบสบายใจยกเว้นคนที่มีผลข้างเคียงเราก็อย่างเช่นดื่มกาแฟแล้วเป็นใจสั่นดื่มกาแฟแล้วเป็นกรดไหลย้อนดื่มกาแฟแล้วเป็นโรคกระเพาะอันนี้ก็คือกระตุ้นโรคเดิมก็ไม่แนะนำให้ดื่มนะสำหรับใครก็ตามที่ดื่มอยู่แล้วก็ดื่มต่อไปใครที่ อยากทดลองดื่มก็ได้แต่ต้องถามก่อนว่าดื่มทำไม ไม่แนะนำให้ดื่มกาแฟเล่นๆแล้วกันเอาเป็นว่าถ้าอยากได้ประโยชน์ทั้ง8ข้อนี้เราก็จะได้ดื่มแบบมีความสุขรักทุกคนและเดี๋ยวเจอกันที่ปีซ่านะครับสวัสดีครับ